ว้าว วันนี้นะคะมารดน้ำนะคะ กำลังให้น้ำลูกทุเรียน นี่ ขึ้นลูกแล้วค่ะ ขึ้นลูกอย่างสวยงาม ต้นนี้นะคะมี2รุ่นนะคะ มีรุ่นตรงนี้ ก็มีลูกใหญ่ด้วยค่ะอยู่ข้างบน จะมองเห็นไม่ชัดเนาะ แวบเนี่ยค่ะ อันนี้พันหมอนทองนะคะ พันหมอนทอง ที่นี่มีต้นเล็กแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยค่ะ มีหลายรุ่นนะคะ มีหลายรุ่นมาก แล้วก็ มีบางต้นนะคะที่มีดอก นะคะพาไปดูดอก เขาเรียกว่า รุ่นดอกมะเขือพวงนี่ค่ะเหมือนมะเขือพวงไหม นะคะ วิธีการเช็คน้ำนะที่ว่าให้น้ำพอไม่พอนะคะ นี่เขามีการเช็คเห็นไหมคะ ทำเงี้ย เนี่ยน้ำเยอะเกินไป เห็นไหม แต่โอกาสอันเนี้ย จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากไว้เพราะว่ามันเป็นกิ่งเดียวกันที่มีลูกแล้วนะคะ แต่ก็ลองไว้ดู เพราะว่าน้ำมันให้เท่าไม่เท่ากันนะคะรุ่นนี้จะให้น้ำไม่เยอะนะคะ ให้ก็อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนั้น ครึ่งชั่วโมง20นาทีประมาณนั้นนะคะ แต่รุ่นเนี้ยจะให้อยู่40นาที น้ำเขาเลยเยอะนะคะนี่ มันก็เลยมีโอกาสหลุดร่วงนะคะ อย่างเงี้ยถึงอ้อมไม่ได้ เด็ดนะมันก็ร่วงอยู่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำ มันพอสมเขาเรียกถ้าน้ำพอนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะคะ มันจะไม่หักนะ อาทิตย์ก๊อบๆที่หลุดไปแหละ ยังไงก็หลุดค่ะ นี่ แล้วก็มีรุ่นเล็กค่ะนี่ แต่ยังไม่ถึงรุ่นไข่ไก่นะคะรุ่นนี้เขากำลังขึ้นเกล็ดแล้วขึ้นเกล็ดแล้วค่ะ ไก่รุ่น ขึ้นเกล็ด นี่เขาบอกว่าต้องถอดหมวกเขย่าหมวก เนี่ยไม่นั้นถ้าเกิดไม่เขย่านะคะไม่ถอดนะ โอกาสช่วงเนี้ย หนอนหรือเพลี้ยมันจะเข้ามาเกาะ ประมาณเนี้ยค่ะ มีดอกใกล้บานนะคะ มันจะเป็นเหลืองๆนี้ นี่ค่ะจะไม่เขียวสด จะไม่เขียวสดจะเริ่มเหลือง คือใกล้บานนะคะ